มาเสริมความเฮงกันต่อที่วัดศาลาปูนวรวิหารหลวงพ่อแขนลาย นี่จะมีพิธีขอขมากรรมและนำสวดถวายหลวงพ่อแขนลาย ก็จะมีพระภิกษุนำสวดตามรอบเวลาในแต่ละวันกลับไปจะได้เฮงๆปังๆกันทั่ว ขากลับก็แวะซื้อไก่ทอดหาดใหญ่เจ้าดังกลับไปกินที่โรงแรม
ทอดหาดใหญ่บังมูฮัมหมัด มีหนังไก่ทอดด้วย ของโปรดเลย ข้าวเหนียว มีซื้อหอมเจียวมาเพิ่ม แต่ว่า ห่อเล็กๆแบบนี้ เจ้าของร้านน่ารักมาก น่ารักอะซองหอมเจียว หอมเจียวลงไปเลย กินน้ำจิ้มด้วย ก็จะใส่น้ำจิ้มไปในข้าวเหนียวเลย ตอนเข้าไปมีแต่อกกับปีก แล้วก็คือคนขายน่ารักมาก เขาบอกว่าปีกไม่ค่อยสวย ลูกค้าเอาไหมอะไรเงี้ย เขาก็ไม่ได้อยากขายแต่เราอยากกิน คนชอบกินปีกกันน้องไม่ชอบกินเนื้อหน้าอก อร่อย เขาจะมีความแบบ เค็มนำ ถ้าใครมาอยุธยาเราก็ แบบไม่รู้จะกินอะไร กินลองไก่ทอดหาดใหญ่ ก็โรตีสายไหม อาบีดีนมาอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาล คือร้านโรตีสายไหมเยอะมาก แล้วก็ มีคนบอกว่าให้กินของบังหมัด แล้วบังหมัดมีประมาณเป็น 10กว่าเจ้าเลยมั้ง แล้วบังหมัดไหน แล้ว แป้งหอมมาก อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลเลย เหมือนมีรถแบบว่าต่อคิวยาวเหยียด แต่วันนี้คือไปแต่เช้า แป้งยังหอมเลย ซื้อตั้งแต่เช้าแล้วก็แป้งก็ยังนิ่มๆอยู่ ชอบกินแบบให้มัน แน่นๆ อร่อย แป้งอร่อยมาก แป้ง